ก็คือ จุด เด็ดจุดสำคัญ ที่ ในที่สุด การใช้พลังงาน ของขันธ์ห้า และการใช้พลังงาน ของวิญญาณและดวงจิต ก็ ใช้น้อยลงเรื่อยๆ จน ในที่สุด ก็ไม่ได้ใช้ พลังงาน ดังที่พระสูตร ดังนี้ ก็คือ ขันธ์ห้าเกิดปรากฏ ขันธ์ห้าเสื่อมปรากฏ ขันธ์ห้าตั้งอยู่ และ ปรากฏการณ์อื่นๆขันธ์ห้าเสื่อมเรื่อยๆก็เจ็บ ขันธ์ห้าเสื่อมเรื่อยๆ ก็แก่ ขันธ์ห้า เสื่อมที่สุด ก็ตาย ลมหายใจ ก็เป็นกาย ในกาย ก็คือรูปขันธ์ นั่นก็คือ การมีชีวิตอยู่ได้เพราะ ลมหายใจ ดังนั้น ลมหายใจ ที่ใช้ปฏิบัติธรรมภาวนา ก็คือขันธ์ห้าเสื่อมที่สุดก็ตาย ก็คือ ขันธ์ห้า ดับ เมื่อสิ้นสุด การใช้ลม ในการปฏิบัติธรรม ภาวนา อานาปานสติ แล้วพัฒนาขึ้นเป็นสัมมา สมาธิ หรือ สมาธิ สัมโพชฌงค์ โพชฌงค์ องค์ที่หก ของโพชฌงค์เจ็ด เป็นปัจจัย ทำให้เกิด อุเบกขา สัมโพชฌงค์ โพชฌงค์องค์ที่เจ็ดองค์สุดท้ายของโพชฌงค์ เจ็ด หลังจากนั้น ก็ถึงองค์ตรัสรู้ธรรม ของ พุทธองค์ อันนี้คือ วิญญาณและ ดวงจิต ไปเกาะ อยู่ในรูปขันธ์ ที่หนึ่ง ส่วน นามขันธ์ ที่เหลืออีกสาม นั่นก็คือ เวทนา นามขันธ์ ก็คือทุกข์ และสุข และไม่ทุกข์ ไม่สุข วิญญาณ และดวงจิต ไปรับรู้ หรือไปเกาะ ทุกข์ และสุข ในช่วงเวลา ที่เราปฏิบัติธรรมภาวนาอานาปานสติ ยังไม่ได้พัฒนาขึ้น